กว้างขวางขนาดเลยเด้ มันเป็นสีเป็น สามสิบกว่าไร่พุ่นบ่ถึงบ่เนี่ย เทิงภูเลยเนาะแต่ว่าภูบ่สูงนะภูต้นเมืองจังหวัดมุกดาหาร อันนี้โบสถ์เพิ่น ก็บ่ลงไปบ่ได้เนาะ มีภูเขามีป่าไม้อุดมสมบูรณ์กว่า จังหวัดมุกดาหารเนี่ยสิมีภูเขาหลายเด้อพี่น้อง จะว่าหนาวเวลาหนาวก็สิหนาวแห้ง ลมเพิ่นลมน่ะ ก็บ่ลงไปบ่ได้เนาะ เป็นกุฏิเพิ่นนะ กุฏิเพิ่นก็มีหลายหลังเลยหนึ่งสองสามสี่ สี่หลังห้าหลัง วัดก็กว้างกว้างเด้เมืองจังหวัดมุกดาหาร อันนี้โบสถ์เพิ่น ต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นน่ะ ต้นไม้หลายกว่าอยู่วัดบ้านอีก นี่ ไม้หลายเนาะพุ่นน่ะ ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นน่ะ ต้นไม้หลายกว่าอยู่วัดบ้านอีก นี่ เพิ่นบ่ได้อั่น กุฏิเพิ่นเพิ่นบ่ได้ขุดลงดินเด้พี่น้องนะ เพิ่นสิอั่นเอาท่อตั้งไว้แล้วก็เอาตั้งตั้งไว้เลยเด้ เพิ่นบ่ได้อั่น กุฏิเพิ่นเพิ่นบ่ได้ขุดลงดินเด้พี่น้องนะ เพิ่นสิอั่นเอาท่อตั้งไว้แล้วก็เอาตั้งตั้งไว้เลยเด้ จังหวัดมุกดาหาร บ้านไผ่ล้อมบ่ ตำบลนาสีนวลมั้งนี่แม่นอยู่ดอก ตำบลนาสีนวลอำเภอเมือง นะเมืองนะอืม ร่มรื่นคัก จังหวัดมุกดาหาร บ้านไผ่ล้อมบ่ ตำบลนาสีนวลมั้งนี่แม่นอยู่ดอก ตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองกว้างขวางขนาดเลยเด้ มันเป็นสีเป็น สามสิบกว่าไร่พุ่นบ่ถึงบ่เนี่ย เทิงภูเลยเนาะแต่ว่าภูบ่สูงนะภูต่ำจังหวัดมุกดาหาร บ้านไผ่ล้อมบ่ ตำบลนาสีนวลมั้งนี่แม่นอยู่ดอก ตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองภูลงมาสิหนาว หนาวลมมุกดาหารน่ะ เพิ่นบ่ได้อั่น กุฏิเพิ่นเพิ่นบ่ได้ขุดลงดินเด้พี่น้องนะ เพิ่นสิอั่นเอาท่อตั้งไว้แล้วก็เอาตั้งตั้งไว้เลยเด้ เอาตั้งไว้นำหินเลยเด้กุฏิน่ะนะ ขุดบ่ได้มีแต่หินเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ มาเบิ่งแม่อืม ร่มรื่นคักโบสถ์เพิ่นพี่น้อง โบสถ์มีฮอดโบสถ์เด้ คักอยู่พี่น้องร่มรื่นขนาดเลยเด้ เป็นกุฏิเพิ่นนะ กุฏิเพิ่นก็มีหลายหลังเลยหนึ่งสองสามสี่ สี่หลังห้าหลัง วัดก็กว้างกว้างเด้จะว่าหนาวเวลาหนาวก็สิหนาวแห้ง ลมเพิ่นลมน่ะตรงจังหวัดมุกดาหาร อันนี้โบสถ์เพิ่น ก็บ่ลงไปบ่ได้เนาะต้นภูลงมาสิหนาว หนาวลมมุกดาหารน่ะ เป็นกุฏิเพิ่นน่ะ กุฏิเพิ่นก็มีหลายหลังเลยหนึ่งสองสามสี่ สี่หลังห้าหลัง วัดก็กว้างกว้างเลย ไม้หลายเนาะเพิ่นน่ะ ต้นไม้ ผู้ต้นตำ บางต้นไม้เด้อพี่น้องเห็นบ่ ต้นหยังนะต้นกิก มาเบิ่งแม่อืม ร่มรื่นคัก จะว่าหนาวเวลาหนาวก็สิหนาวแห้ง ลมเพิ่นลมน่ะตก มีภูเขามีป่าไม้อุดมสมบูรณ์กว่า จังหวัดมุกดาหารเนี่ยสิมีภูเขาหลายเด้อพี่น้อง งามคักพี่น้องวัดงามงามเลยนะ กุฏิเพิ่น แล้วก็มีโขดหินแน่พุ่นน่ะ จังหวัดมุกดาหาร บ้านไผ่ล้อมบ่ ตำบลนาสีนวลมั้งนี่แม่นอยู่ดอก ตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร บ้านไผ่ล้อมบ่ ตำบลนาสีนวลมั้งนี่แม่นอยู่ดอก ตำบลนาสีนวลอำเภอโบสถ์เพิ่นพี่น้อง โบสถ์ มีฮอดโบสถ์เด้ คักอยู่พี่น้องร่มรื่นขนาดเลยเด้เคยเคยเห็นอยู่บ้านอยู่ ตั้งไว้น้ำ น้ำหินสุต้นเลยจ้ะเอาเสาตั้งหินเลยเด้ อยู่เนาะแปลกเนาะพี่น้องครับบ่ มาเบิ่งแม่อืม ร่มรื่นคัก จ้ะ เพิ่นบ่ได้อั่น กุฏิเพิ่นเพิ่นบ่ได้ขุดลงดินเด้พี่น้องนะ เพิ่นสิอั่นเอาท่อตั้งไว้แล้วก็เอาตั้งตั้งไว้เลยเด้ ไม้หลายเนาะเพิ่นน่ะ ต้นไม้ต้นภูลงมาสิหนาว หนาวลมมุกดาหารน่ะ ต้นภูลงมาสิหนาว หนาวลมมุกดาหารน่ะ ก็บ่ลงไปบ่ได้เนาะโตนภูลงมามันสิหนาว หนาวลมมุกดาหารน่ะ จะว่าหนาวเวลาหนาวก็สิหนาวแรง ลมเพิ่นลมน่ะ ก็บ่ลงไปบ่ได้เนาะต่ำ ภูต่ำต่ำ เบิ่งต้นไม้เด้อพี่น้องเห็นบ่ ต้นหยังนะต้นจิก จังหวัดมุกดาหาร บ้านไผ่ล้อมบ่ ตำบลนาสีนวลมั้งนี่แม่นอยู่ดอก ตำบลนาสีนวลอำเภอเมือง นะเบิ่งแม่อืม ร่มรื่นคัก ไม้หลายเนาะพุ่นน่ะ ต้นไม้ ก็บ่ลงไปบ่ได้เนาะ มีภูเขามีป่าไม้อุดมสมบูรณ์กว่า จังหวัดมุกดาหารเนี่ยสิมีภูเขาหลายเด้อพี่น้อง ต่ำ ภูต่ำต่ำ เบิ่งต้นไม้เด้อพี่น้องเห็นบ่ ต้นหยังนะต้นจิกต่ำ ภูต่ำต่ำ เบิ่งต้นไม้เด้อพี่น้องเห็นบ่ ต้นหยังนะต้นจิก เพิ่นบ่ได้อั่น กุฏิเพิ่นเพิ่นบ่ได้ขุดลงดินเด้อพี่น้องนะ เพิ่นสิอั่นเอาท่อตั้งไว้แล้วก็เอาตั้งตั้งไว้เลยเด้ ต้นไม้จิก ไม้จิกไม้หัง แต่ว่า เพิ่นบ่ได้อั่น กุฏิเพิ่นเพิ่นบ่ได้ขุดลงดินเด้อพี่น้องนะ เพิ่นสิอั่นเอาท่อตั้งไว้แล้วก็เอาตั้งตั้งไว้เลยเด้ตายแล้วนี่ เพราะว่าจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเขตอำเภอเมืองสิมีภูเขาหลาย จะว่าหนาวเวลาหนาวก็สิหนาวแรง ลมเพิ่นลมน่ะต่ำ ภูต่ำต่ำ เบิ่งต้นไม้เด้อพี่น้องเห็นบ่ ต้นหยังนะต้นจิกกว้างขวางขนาดเลยเด้อ มันเป็นสีเป็น สามสิบกว่าไร่พุ่นบ่ถึงบ่นี่ เทิงภูเลยเนาะแต่ว่าภูบ่สูงนะภูต่ำๆเอาตั้งไว้นำหินเลยเด้กุฏิน่ะนะ ขุดบ่ได้มีแต่หินเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ หลายแล้วนี่ เพราะว่าจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเขตอำเภอเมืองสิมีภูเขาหลาย ก็บ่ลงไปบ่ได้เนาะโตนภูลงมามันสิหนาว หนาวลมมุกดาหารน่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นน่ะ ต้นไม้หลายกว่าอยู่วัดบ้านอีก นี่ ต้นภูลงมาสิหนาว หนาวลมมุกดาหารน่ะ หนาวเบิ่งนะอืม ร่มรื่นคักต้นภูลงมาสิหนาว หนาวลมมุกดาหารน่ะ ก็บ่ลงไปบ่ได้เนาะต่ำ ภูต่ำต่ำ บางต้นไม้เด้อพี่น้องเห็นบ่ ต้นหยังนะต้นจิกเคยเคยเห็นอยู่บ้านอยู่